ทุกๆคนครับขอโทษนะครับที่อันนี้มัน
ช่วง
ไปนะครับทุกๆคนนี่
พี่แดงน้องเขาบอก
อ่ะ นี่ iPad ผมมันชอบ นี่ครับคือมัน รูบิกอันนี้นะครับผมมีสูตรที่จะทำ
ไม่แล้วตอนนี้สถิติที่ลุงบอกแล้ว
แก้ภายในเสี้ยววินาทีนะครับแต่ว่าขอโทษนะครับที่ผมมีอันใหญ่
ปาว่ามัน
แล้วอันเล็กนี่ครับเป็นจริงเลยครับเสี้ยววินาที นี่
แปลว่ามันโอเคไหม
ถ้า คือถ้าทุกคนรักษา
นี่ครับผมใช่ไหม
ความสม่ำเสมอ ใช่รักษามาตรฐานแล้ว
ก็
มันโอเค
มันจะไม่โอเคได้ไงอะทุกวันนี้มันยังไม่ใส่กันเลยลองใส่ไปให้ครบสิ
นี่ ได้แล้วใช่ไหมแบบนี้
ใส่แล้วก็ไปอัปเดตให้ดีๆแล้วก็ ไปเพิ่ม
ใช่ไหม
ความเป็นจริงให้ใกล้เคียงสิ่งที่ลุงทำเนี่ยเครื่องมือที่ลุงทำเนี่ยคือ
อ่ะ ตรงนี้ นี่
เครื่องมือแห่งความเป็นจริงเอาความจริงไปวางให้ทุกคนเห็น
ไหม จริงๆว่าอันนี้อันใหญ่มันต้องใช้อันเล็กไงเป็นเสี้ยววินาทีอันเล็กผมไม่มี
ไม่มีใครวิเศษไปจากไหน มันเป็นแค่ข้อมูล มันเป็นแค่ข้อมูลเข้าใจไหม
อันเล็กของผมมันมั่วไงครับพ่อ
ไม่ต้องไปใส่ สัญลักษณ์ของข้อมูลใส่ข้อมูลจริงๆลงไปเลย
ครับสวัสดีครับ